ช่วงเลี้ยงลูกด้วยใจกับวินัยเชิงบวก
มาถึงช่วงนี้นะคะ ช่วงเลี้ยงลูกด้วยใจกับวินัยเชิงบวกนะคะ กับหมอโอนะคะ หรือว่าแพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลค่ะ กุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่น ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี จากเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณนานา
หมอโอขาตอนนี้นะนะไปไหนมาไหนมีแต่คนถามนะคะ ให้ฝากมาถามนู่นถามนี่เยอะเลย เพราะว่าเจอคุณหมอเนี่ยบ่อยแล้วก็ได้เรื่องราวดีๆนำเคล็ดลับดีๆไปสอนลูกๆวันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอในเรื่องของการเลี้ยงดูเขาในวัยเรียน
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันแตกต่างกันยังไงกับตอนนี้คะที่สองสามขวบเนี่ยค่ะคุณหมอ
ก็มันก็คงจะมีเรื่องภาระหน้าที่รับผิดชอบที่เพิ่มเข้ามานะคะก็คือฝึกลูกที่จะให้เขารับผิดชอบเรื่องงานที่ต้องทำเนาะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
มันอาจจะบวกเรื่องความคาดหวังของพ่อแม่อ่าหลายคนพอลูกเริ่มเรียนก็จะเริ่มเอาละลูกอยากเป็นอะไรอยากให้ลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเริ่มเริ่มแตกต่างไปจากการเลี้ยงลูกตอนตอนวัยเล็ก
อืม อืมอืม ค่ะ อืมถ้าพ่อแม่คนไหนโชคดีคือลูกเรียนเก่งเราควรจะส่งเสริมยังไงคะ
อืม บ้านเราเนี่ยบางทีเราจะผูกเด็ก ด
เรียนเก่งก็คือีโชคดีพ่อแม่ happy
อาเด็กบ้านเนี้ยดีมากเลยลูกเรียนเก่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่คนเราจะประสบความสำเร็จมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนเก่งเด็กเรียนเก่งหลายคนเนี่ยก็กลายเป็นเด็กที่ไม่มีความสุขในอนาคต
ไม่จำเป็น ใช่ ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ่าจริงๆเราก็เขาเรียกว่าหมอก็หมอตัวหมอเองนะคะก็ไม่เคยตั้งความหวังให้ลูกเรียนเก่ง
อืมเหมือนกันเลย
แต่ว่าตั้งความหวังให้ลูกพัฒนาไปได้เต็มศักยภาพที่ลูกมีซึ่ง
ค่ะ
ศักยภาพที่ลูกมีอาจจะไม่ใช่เรื่องของการเรียน
ค่ะ
มันอาจจะเป็นทักษะด้านอื่นๆ ความสามารถด้านอื่นๆที่เขาที่เขาทำแล้วเขา
อืม มีความสุขและเป็นตัวของเขาเอง
ทำแล้วมีความสุขทำแล้วเขาเออเป็นตัวของเขาเองทำแล้วเขาสนุก
อืม
หรือทำแล้วเขารู้สึกว่าเขาใช้ได้
ค่ะ
ซึ่งหมอรู้สึกว่าการการไม่ตีกรอบลูกว่าการประสบความสำเร็จคือการเรียนเก่งมีความสำคัญ
อืม
เพราะว่าด้วยด้วยธรรมชาติเนี่ยเด็กทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเรียนเก่ง
อืม
มันมีความแตกต่างของศักยภาพสมองที่เรามีไม่เท่ากัน
อ๋อ
ความน่าสงสารมากกว่านั้นก็คือเด็กที่เรียนไม่เก่งหลายคน
ค่ะ
ก็จะยิ่งถูกบังคับให้เรียนมากขึ้น
ค่ะ
เรียนไม่เก่งใช่ไหมไปเรียนพิเศษเพิ่มอันนั้นก็เรียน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 เพราะฉะนั้นบางทีมันเลยขาดโอกาสที่จะเจอว่าแล้วมันมีอะไรไหมที่เราอาจจะทำได้ดีมากกว่าการเรียนเก่งเช่น
อืม อืม อืม
อาจจะวาดรูปเก่งเขาอาจจะเล่นกีฬาเก่ง
อา
อ่าเขาอาจจะเตะบอลเก่งเขาอาจจะ
อืม
เป็นพิธีกรอ่าเขาอาจจะมีทักษะด้านอื่นๆซึ่งเขาไม่เคยมีเวลาได้หามัน
ไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งอา ซึ่งเราก็มองให้ออกว่า อา
เพราะว่าทุกวันของเขาเนี่ยถูกใช้ชีวิตไปกับการเรียนพิเศษ
ซึ่งเอาจริงๆนะมันก็ถ้าพูดง่ายๆมันบางครั้งมันกลายเป็นเสียเวลา
ใช่แล้วมันทำให้เด็กเหมือนเหมือนกลายเป็นหุ่นยนต์น่ะ
อืม อืม
คือถูกโปรแกรมอาแล้วก็คือการที่เราต้องอยู่กับอะไรที่เป็นความล้มเหลวของเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันเศร้านะคุณนานามันแบบมันรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้อะ
อืม ไม่ได้อีกแล้ว
อาฉันโดนดุอีกแล้วฉันทำไม่ได้เรื่องอีกแล้วแล้วก็ความเชื่อว่าตัวฉันมันไม่ได้เรื่องเนี่ยโอ้โฮกัดกอดกัดกิน
อืม
กัดกร่อนชีวิตของเด็กมากเลยเพราะฉะนั้น ใจหมอเนี่ยคิดว่าเราเรามองเรื่องเรียนเป็นเรื่องหนึ่งแต่ขณะเดียวกันอย่าลืมที่จะให้ลูก ลองค้นหาศักยภาพด้านอื่นๆของลูกด้วย และหลายครั้งมันเป็นเรื่องของการเสริมกัน
อืม ค่ะ
เด็กหลายคนพอพอทำศิลปะได้ดีก็มีสมาธิในการเรียนมากขึ้น เด็กหลายคนพอได้ไปออกกำลังกายการเรียนก็อาจจะดีขึ้น
ค่ะ อืม
คือคือบางทีอย่าอย่ามุ่งแต่เฉพาะกับเรื่องของการเรียนเท่านั้น
อย่าเอาเรื่องการเรียนมาตัดสินทุกอย่าง
ใช่ แล้วก็อย่าอย่ามุ่งเป้าอ่ะพ่อแม่บางคนนี่โอ้โหแบบไม่ไม่ปล่อยให้ลูกเสียเวลาไปกับอะไรที่ไร้สาระในสายตาพ่อแม่เลยหมอเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากอย่าไปเตะบอลมันเสียเวลา
อืม มันไม่ได้เป็นประโยชน์มาเรียนพิเศษดีกว่า
อา เออเนี่ยครูจะให้ไปเป็นนักกีฬาบาส
อืม
ไม่เอาเอาเวลาไปเรียนหนังสือเอ่ออะไรเงี้ยคือคือพอเราไปตีกรอบไว้แค่เนี้ยเด็กขาดโอกาสมากเลยที่เขาจะ
อืม เสียดาย
ที่เขาจะได้เจอศักยภาพอะไรตอนนี้คือนักบอลนี่เงินเดือนดีกว่าหมอมากเลยนะคือไม่ต้องเรียนเก่งกันมาก
ใช่ นานาอยากเอาจริงๆนะลึกๆนานาอยากให้ลูกเป็นนักกีฬา
<chuckles> อืม
อยากให้ลูกเป็นนักกีฬาอยากแบบ
อย่าไปนั่งเชียร์ข้างสนามใช่ไหมแล้วแบบว่า yes อยู่ข้างสนาม
ใช่แล้วก็รู้สึกว่า คือไม่ใช่ว่าไม่ให้เรียนหนังสือ
อา
ให้เรียนหนังสือในระดับที่เขาเอาตัวรอดได้ อ่านออกเขียนได้รู้ผิดชอบชั่วดี
อืม
แล้วก็สนับสนุนไปในด้านที่เขาแบบ
อืม ที่เขาชอบและเขารักอืมอันนี้หมอเห็นด้วยคือสำคัญเลยคือการได้ทำอะไรสักอย่างที่เรารักเนี่ย
ไปเลย อืม ค่ะ
มันคือพลังของชีวิตจริงๆแล้วเด็กหลายคนเนี่ยไม่เคยได้เจอโอกาสนั้นเลยเพราะว่า
ใช่ อืม
ไม่เคยจะเจอเลยว่าฉันรักอะไร
เพราะฉันไม่มีเวลาไปเจอ
อาเด็กหลายคนถูกตีกรอบแค่ว่าพอเรียนเก่งเนี่ยเหลืออยู่ไม่กี่อย่างแล้วหมอวิศวะบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเด็กหลายคนก็เลือกตามแบบการถูกโปรแกรม
<laughs> ค่ะ แล้วก็เกิดการแข่งขัน แล้วก็เกิดการเครียด
เออเราก็เราก็จะเจอหมอที่ไม่ได้มีใจรักในความเป็นหมอ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวมาก แล้วนาเชื่อว่ามันเป็นบ่อเกิดของปัญหาอีกหลายปัญหาเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองข้ามความสำคัญตรงนี้ไปนะคะ เรื่องราวดีๆแบบนี้ของหมอโอนะคะ เราไปดูกันได้ในเพจเลี้ยงลูกนอกบ้าน อ่านแล้วเพลินเลยค่ะ ทุกเรื่องน่าสนใจมากนะคะ เป็นเพจของการใช้การเลี้ยงลูกในเชิงบวกนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณหมอโอมากๆนะคะ กับข้อมูลดีๆในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะเราขอทิ้งท้ายไว้ด้วยช่วงรอบรู้โลกกว้างค่ะ วันนี้นานาแล้วก็หมอโอลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วงรอบรู้โลกกว้างกับนวัตกรรมเพื่อการดูแลลูกสำหรับพ่อแม่ยุคใหม่ ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับแปรงสีฟันไฮเทคกัมเพ แปรงสีฟันที่จะช่วยให้คุณหนูๆสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการแปรงฟัน พร้อมการติดตั้งเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวของตัวแปรง และจะเชื่อมโยงกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนผ่านทางบลูทูธโดยผ่านแอปพลิเคชัน สาม อย่างที่จะมาช่วยสร้างประสบการณ์แปลกใหม่ในการแปรงฟันนอกจากนี้แปรงสีฟันไฮเทคกัมเพได้ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อช่วยให้ผู้แปรงฟัน แปรงฟันได้อย่างสะอาดทั่วถึงและยังสามารถเก็บสถิติรูปแบบการแปรงฟัน ระยะเวลาการแปรงฟันทั้งรายวันและรายสัปดาห์ เพื่อประเมินประสิทธิภาพในการแปรงฟันของคุณหนูๆได้อีกด้วย ส่วนในสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาให้ได้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ
คนเราเนี่ยจะแบ่งปันต่อเมื่อเรารู้สึกอุ่นใจแล้วแล้วเราก็มีเพียงพอแล้วนะครับเราถึงจะแบ่งปันเผื่อแผ่ให้คนอื่น
เราสามคนก็จะมาพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ คุยให้ลูกฟังว่าโรงหนังหน้าตาเป็นยังไงอ่าโรงหนังมันจะมีจอใหญ่ๆนะลูกเข้าไปมันจะมืดอ่าแล้วก็ตรงที่จอเนี่ยมันจะสว่างแล้วเราก็จะเห็นการ์ตูนผ่านตรงจอ